สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะอนุบาล 2/2 นะคะสัปดาห์ที่ 13 หน่วยวันลอยกระทงวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกระทงชนิดต่างๆหรือ ประเภทของกระทงนั่นเองนะคะวันประจำวันพุธที่ 17 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 ค่ะพร้อมแล้วก็ไปดูข้างในกันเลยค่ะ กระทงชนิดต่างๆนะคะ มาดูว่ามีกระทงอะไรบ้าง กระทงใบตอง กระทงที่ทำจากผัก มีดอกแคมีผักสลัด มีแครอทมีมะเขือเทศแล้วก็กระหล่ำม่วงโอ้เก่งมากเลย ต่อด้วยกระทง ข้าวโพด เอาส่วนไหนมาทำคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ยเอาเปลือกข้าวโพดนั่นเองค่ะนักเรียนเห็นฝักเด็กๆเห็นฝักข้าวโพดไหมคะมันจะมีเปลือกหุ้มอยู่เขาเอาเปลือกของข้าวโพดตัวนั้นล่ะค่ะแกะออกมาแล้วก็มาพับเป็นกลีบกระทงนะคะ ต่อด้วย กระทงกลีบดอกบัวสวยมากเลย กระทงกะลามะพร้าวว้าวสร้างสรรค์มากเลยใช่ไหมคะเด็กๆไปต่อค่ะ อันนี้กระทงอะไรเอ่ย กระทงขนมปังเป็นอาหารปลาพอดีเลย กระทงอาหารปลา ที่เป็นขนมชิ้นสีๆหลายๆสีนะคะแล้วเขาเอากาวเอาแป้งเปียกมาติดให้มันติดกันเป็นรูปร่างลูกการ์ตูนตามที่เราต้องการนะคะเด็กๆต่อไปกระทงที่ประดิษฐ์ด้วยโฟมโอ้อันนี้ย่อยสลายยากเลยนะคะกว่าจะย่อยสลายก็คือ 2,000 ปีเลยโอ้เน่าทำให้แม่น้ำ สกปรกมีขยะนะคะ ต่อไป กระทงกระดาษ กระทงกระดาษพับจากกระดาษสีต่างๆนะคะเด็กๆกระดาษสีชมพูสีเขียวสีแดงแล้วแต่นะคะ ต่อไป กระทงจาก กระดาษลอตเตอรี่นั่นเอง ต่อไปกระทงจากอะไรคะ ถ้วยหรือกรวยไอศครีมนั่นเองค่ะว้าวสีสันน่าทานมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆแต่เราทานได้ไหมไม่ได้เพราะเอาไป ลอยกระทงให้เป็นอาหารปลาแต่จริงๆเราทานได้นะคะเอามาทานกับไอติมนั่นเอง ต่อค่ะคุณครูจะมายกตัวอย่างกระทงที่ทำจากใบไม้ชนิดต่างๆให้นะคะและขอขอบคุณภาพจากคุณครู วรีวันนะคะ ขนงนุชนะคะมาดูอันแรกกันเลยค่ะ กระทงมีลายที่ตัวของใบไม้เป็นลายธรรมชาติของใบไม้เลย อันนี้เขาเรียกว่าใบวาสนา นี่ก็ใบวาสนาเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ แต่เป็นสีและลายแตกต่างกันออกไปสวยงามมากเลยนะคะ ต่อไป กระทงทำจากใบมะม่วง ต่อไปค่ะ กระทงทำจากใบชมพู่ค่ะ ต่อไปกระทงทำจากใบนางกวักนั่นเอง มีลายสีเขียวสีขาวเลย ต่อไปกระทงทำจากใบโกสน มีทั้งสีแดง สีเขียว สีม่วง สีเหลืองเลยใช่ไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะเด็กๆ ต่อเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้งานศิลปะ คุณครูให้เด็กๆทำอะไรนะ ว้าว กระทงมีครึ่งเดียว คุณครูให้เด็กๆต่อเติมวาดภาพต่อเติม กระทงให้สมบูรณ์และก็ระบายสีและเขียนชื่อด้วยนะคะ ต่อเลยนะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทย วันนี้คุณครูให้เขียนพยัญชนะตัวรอเรือพายไปนะคะ ต่อด้วยภาษาอังกฤษ วันนี้คุณครูให้เขียนอักษรภาษาอังกฤษตัว L L Lion สิงโตนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ให้เขียนตัวเลข 11 อาราบิก 11 ไทย และก็คำว่า 11 ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ คุณครูลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ